สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนเป็นข่าวนะครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมมาร่วมกันเจาะลึกบุคคลสำคัญในวงการกีฬาโดยผมเดชาคูรัตนเวชหรือแบรนด์ท่าพระนะครับวันนี้ผมเดินทางมาที่สนามยิงธนูในการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับแขกรับเชิญของผมในวันนี้เป็นเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกนะฮะยิงธนูคนพิการชิงแชมป์โลกที่ไทยเป็นเจ้าภาพเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเขาคนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับ ประเทศไทยนะครับนั่นก็คือคุณอ๋องคุณหาญฤชัยเนตรศิริครับสวัสดีครับคุณอ๋องครับ
สวัสดีครับผมครับ
ครับผมนี่ครับแขกรับเชิญของผมในวันนี้ครับก็คือคุณอ๋องหรือว่าคุณหาญฤชัยนั่นเองนะครับผมนะ
ใช่ครับ
ได้แชมป์โลกมาเป็นไงบ้างหายดีหายตื่นเต้นยัง
ก็หายแล้วครับคือก็ได้พักมาหลายวันแล้วเหมือนกันครับ
<laughs> ครับผมต้องถามนิดนึงครับว่าก่อนหน้าการแข่งขันในครั้งนี้นะครับยิงธนูคนพิการชิงแชมป์โลกเนี่ยนะฮะคุณอ๋องเนี่ยได้มีการเตรียมตัวมาเป็นยังไงบ้าง
อืมจริงๆก่อนเข้าเก็บตัวเนี่ยก็ได้ทำงานอยู่นะฮะแล้วก็อาศัยซ้อมช่วงเย็นๆเลิกงาน4
ฮะ
โมงครึ่งก็ซ้อมทุกวันทุกวัน
ครับผม
แล้วก็เขาเรียกเก็บตัวมา ก็ก่อนแข่งนี้เรียกเก็บตัวมาเกือบ2 เดือนครับ
อือหือเก็บตัว2 เดือนเลย
ก็เก็บตัวเข้า ร่วมการแข่งขันที่พม่าด้วยฮะก็เลย
อ๋อซีเกมด้วย
ใช่ฮะก็เลยเก็บตัวมา ล่วงหน้าหน่อยนึง
อือหือ นะครับแล้วมาลงทัวร์นาเมนต์ในการแข่งขันจริงๆแล้วเนี่ยเป็นไงเจอกับคู่ต่อสู้ที่โอ้โหค่อนข้างที่จะมหากาฬเหมือนกัน
จริงๆตื่นเต้นมากครับเพราะว่า ไม่เคยแข่งแมตช์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่รู้ว่าต่างชาติเขายิงอยู่ระดับไหน
อืม
ฝีมือเขาเป็นยังไง
ฮะ
แต่เราก็กังวลอยู่ครับว่าจะทำได้แค่ไหนครับ
อือหือ
แต่จริงๆแล้วก็ คิดกับตัวเองว่า เอาชนะตัวเอง ให้ดีที่สุดให้มากที่สุดดีกว่าว่างั้นนะครับ
อืม เล่าให้ฟังนิดนึงครับในแต่ละรอบที่ทำการแข่งขันมาจนกระทั่งมาถึงในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
แต่ละรอบ จริงๆแต่ละรอบนี่ตื่นเต้นนะแต่ผ่านเข้าไปอีกรอบนึงความตื่นเต้นมัน
จะทวีขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ใช่ใช่ฮะ
<laughs> เออ
แต่ก็ต้อง คิดอย่างเดียวว่าอยู่ที่ตัวเราเองอยู่ที่ตัวเราเองเราต้องคำนึงว่า
อือหือ
คู่ต่อสู้เนี่ยเขาอันตรายอยู่
ครับ
แต่เราก็อันตรายกว่าตัวเราเองคือซึ่งก็
อืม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 
คิดทบทวน ในสิ่งที่โค้ชก็สอนมาอยู่
ฮะ
เวลายิงโค้ชก็สอนมาให้เรายิงยังไง
อืม
ยิงท่าไหนอย่างเงี้ย
การแข่งขันนี่คือแข่งจับคู่ประกบกันเลย
ใช่ฮะ
แพ้น็อกแพ้น็อกน็อกกันไปทีละข้างทีละข้าง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ่าฮะ เออ เป็นไงบ้างในรอบแรกๆที่ผ่านมาเราน็อกกับใครบ้าง
รอบแรกเจอกับญี่ปุ่นครับผม
อืม
ก็เคยได้ยินเขาก็ล่ำลือกันมาอยู่ว่า
ญี่ปุ่นเก่ง
ใช่เอเชียเนี่ยนักกีฬาธนูที่เก่งๆอ่ะส่วนมากจะอยู่ที่เอเชียทั้งนั้นน่ะมีญี่ปุ่นจีน
ฮะ
มาเลเกาหลีเงี้ย
อืม
ก็ วันๆ ก็ยังผ่านมาได้ก็โอเคครับผม
แสดงว่าโค้ชนี่ต้องปลุกใจคุณหนองหน้าดูเฮ้ยสู้นะต้องสู้นะอะไรเงี้ยนะฮะ
อ่าอ่า ใช่ใช่ใช่
เออ
เขาจะเขาโค้ชเขาจะบอกอยู่ตลอดว่าทำใจให้สบายอย่าไปกดดันอย่าไปเครียด ว่าถ้ามันเครียดมันจะยิงไม่ออก
อือหือ
กล้ามเนื้อมันจะเกร็ง
อืมนะฮะปรากฏว่าชนะเขาไปเท่าไหร่
อืม อ่า ญี่ปุ่นนี่ คะแนน
ขาดไหม
ญี่ปุ่นน่าจะ6-2
6-2นะครับผมผ่านญี่ปุ่นมาได้แล้ว
อ่า
รอบต่อไปเจอใคร
ผ่าน มาเจอกับเยอรมันนะผม
อือหือเคี่ยวไปหน่อยยุโรปเลยงานนี้
นะฮะ เยอรมันก็ จริงๆอ่ะตอนแข่งไม่รู้หรอกว่าตัวเองเข้าไปเจอกับใคร
อ่าฮะ
คือมัน คือมันแบบว่ามันไม่รู้อ่ะมันเครียดอ่ะ
ครับ
ก็เลยคุยแต่กับโค้ชอย่างเดียวกับคนอื่นนี่ก็ มีเข้ามาคุยให้กำลังใจกันอยู่ก่อนที่เราจะรอเข้ารอบลึกๆเข้าไปอีก
อ่าฮะ
โดยที่ไม่รู้เลยว่าตัวเองเจอกับใคร
มาเจอเยอรมันโอ้โหมาเจอคู่ต่อสู้เห็นรูปร่างท่าทางแล้วเป็นไงบ้างใหญ่ตัวใหญ่กว่าเราไหม
ใช่ใช่ตัวใหญ่กว่าครับผมแล้วก็
อือหือ
แต่ก็ไม่เคยเห็นเขาเหมือนกันว่าเขายิงเป็นยังไง
เออ
แต่สุดท้ายก็หันไปดูโค้ชอย่างเดียว
อ่าฮะ
คือดูโค้ชว่า คือเราเครียดอ่ะหันไปดูโค้ชโค้ชก็บอกสบายสบายทำได้บอกว่าอย่าไปคิดมาก
อ่า ฮะ ปรากฏว่าจัดการเยอรมันไปเท่าไหร่
เยอรมันนี่6-0นะครับ
6-0เลยนะ <laughs> อ่าฮะผ่านสะดวกโยธิน ผ่านญี่ปุ่นไปแล้วผ่านเยอรมันไปแล้วด่านต่อไป รอบไหนแล้ว
อ่า
รอบสาม
เรานี่เป็น รัสเซียครับรัสเซีย
ไปเจอรัสเซียต่อไป
ใช่
โอ้โหมีขาวเลยงานนี้เจอเขี้ยวๆทั้งนั้นเลย
<laughs> ใช่ฮะ
อ่าฮะรัสเซียน่ากลัวไหม
คือ เขาเข้ามารอบขนาดนี้ก็ต้องน่ากลัวฮะน่ากลัวน่ากลัวแต่การยิงมันอย่างว่าเราต้องคุมตัวเราเองมากกว่า
อือหือ ครับ
คุมตัวเองให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีในคะแนนที่ดี
อือหือ
คุมฟอร์มคุมจังหวะการยิงของเราโค้ชสั่งว่าให้ได้จังหวะนี้จังหวะนี้ช้าไปไม่ดีช้าไป ช้าไปแล้วมันจะเพี้ยน
อืมอืม
บอกเร่งจังหวะนิดนึงเร่งเร่งมือขวานิดนึง
ฮะ
ก็ฟังโค้ชอยู่ก็ยิงไปก็ฟังยิงเสร็จก็ไปหันไปฟังโค้ชหันไปฟัง
อ่า
คือมันทำอะไรไม่ถูกด้วยตัวเองเงี้ยครับ
ครับผม ผ่านรัสเซียไม่ได้อีกเช่นกัน
อ่า
ผ่านเยอะไหมฮะตอนนี้คะแนนที่ออกมาเป็นอะไร
รัสเซียนี่ก็ หก6-2หรือ6-0เนี่ยครับประมาณเนี้ยคือคะแนนก็
อ่าฮะ ก็ยังถือว่าขาดอะนะฮะ
<laughs>
ด่านต่อไปไปเจอใครงานนี้รอบไหนแล้ว
รอบชิงแล้วครับตอนนี้
เข้าชิงแล้วใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็
เข้าชิงแล้วไปเจออังกฤษ
ใช่ใช่ฮะอังกฤษ
นะฮะอังกฤษนี่ทำเท่าที่ผมได้ดูมาเนี่ยก็คือทางด้านของ พอลบราวน์
อ่าฮะ
นะฮะคนนี้เป็นไงบ้างเก่งไหมมาถึงขนาดนี้แล้ว
อ่า
ดูแล้วไม่เท่าไหร่
จริงๆ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าการยิงชิงชนะเลิศอะระดับโลกเขายิงกันยังไง
อือหือ
เขายิงได้แค่ไหนแต่ที่เขายิงวันนั้นก็โอเคนะครับก็
อืม
แต่เขาก็มีพลาดมั่ง
อืม
เขาก็พลาดอยู่เหมือนกันครับผม
จากการในรอบชิงชนะเลิศนี่คุณอ๋องกดดันไหม
ตอนเข้าเส้นยิงเนี่ยรู้สึกจะกดดันมากๆครับมากๆ แต่พอ เข้าเส้นไปแล้ว คิดกับตัวเองว่าเออมาถึงจุดนี้แล้ว ทำให้ดีที่สุดแล้วกัน
อือหือ
แพ้ชนะยังไงก็เราเข้ามาทำได้สำเร็จที่สุดแล้วในชีวิตเราอย่างเงี้ย
อืม
ก็ชุดแรกๆก็ผ่อนคลายตัวเองได้ไม่กดดันนะแต่กดดันอีกทีชุดสุดท้าย
ฮะ เออ
ซึ่งถ้าเกิด เรายิงชุดเนี้ยถ้าชนะก็เป็นแชมป์โลกเลย
อ่าฮะเอาเลยแชมป์โลกรออยู่ข้างหน้าแล้ว
<laughs> ใช่ฮะ
นะฮะตอนนั้นใจเต้นเป็นกองเพลงเลยพ่ะ
อ่าแล้วใช่แล้วก็สั่นแขนที่ขึ้นมาเงี้ยก็สั่นแขนซ้ายสั่น
อือหือ
ถ้าดูภายนอกจะไม่รู้หรอกว่าเราสั่น
อืมแต่ในใจนี่เต้นแน่นอน
แต่นั่ง ใช่แล้วเราดูเองเราจะรู้ว่าศูนย์ธนูกับเป้าธนูเนี่ยมันจะสั่นมันไม่ตรงกันละ
ฮะ ทำไงตอนนั้น
แต่
จุดสุดท้ายด้วย
คิดอย่างเดียวคิดเหมือนที่โค้ชบอกมา คือ ทำท่าสวยๆยิงท่าสวยๆไว้ท่าที่ถูกต้อง
อ่าฮะ
ก็พยายามทำให้เหมือนที่โค้ชบอกอยู่ตลอด
อืม
ก็ดีออกมาดีครับชุดสุดท้ายออกมาประทับใจตัวเองเลย
คุณออกมานี่6-0เลยเนี่ยยิงชนะแบบโอ้โหแบบขาดกระจุยเลย
อ่าใช่ใช่ ใช่ครับใช่
โอ้โหได้แล้วได้เป็นแชมป์โลกของคนแรกของเมืองไทยด้วย
ก็เห็นว่างั้นนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ยินข่าวว่า
โอ้โห อ่าฮะ ครับผมจากที่ได้แชมป์โลกมาในครั้งนี้แล้วก็เป็นไงมันรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำได้แล้วนะ
อ่า จริงๆก็ยังมีเป้าหมายอีกนะครับ
อือหือ
อันนี้น่าจะเป็นแชมป์โลกเนี่ยเป็นตั๋ว ใบหนึ่งเพื่อที่จะเราจะไปทัวร์นาเมนต์ที่ใหญ่ขึ้นอีก
อืม
ทัวร์นาเมนต์ที่มัน อย่างเกาหลีฮะอาเซียนพาราเกมคือ เอเชียนพาราเกมแต่บอกว่า
ครับผม
ได้ไปแน่ๆละ
เนอะก็คือในปีหน้านี่ที่อินชอนนะฮะที่เขายังมีเอเชียนเกมอยู่ที่นั่นด้วย
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับผม
นะครับแต่ว่าในปลายปีนี้ต้องแข่งขันในส่วนของ ซีเกมก่อน
อ่า
ของคนพิการด้วย
อาเซียนพาราเกมฮะใช่ใช่ใช่
นะ ใช่นะฮะลักษณะแบบนั้นแต่นะฮะไปพม่านี่ยังไม่เคยไปเลยใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ ยังครับผม
ตื่นเต้นแน่นอนไม่ต้องห่วงนะฮะครับผมไปพม่านะฮะต้องถามนิดนึงก่อนว่า
อ่า อ่า
จุดหักเหนะฮะของชีวิตของคุณอ๋องเนี่ยที่มาเลือกเล่นกีฬายิงธนูเนี่ยมันเป็นมายังไง
คือถ้าเริ่มจากแรกๆเลยก็ปกติก็ ร่างกายผมก็ปกติ
ปกติ 100% เหมือนคนธรรมดาเดินเดินเหินไปมาสะดวก
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วเนื่อ
แต่ว่าเกิดอะไรขึ้น
งจาก ช่วงนั้น เป็นการทำงานในบริษัทเล็กๆแห่งหนึ่งแล้ว เขาทำงานกันดึกมาก
อือหือ
ทำติดต่อกันน่าจะเป็นเดือนนะ
ครับ
แล้วร่างกายมันล้า ไปเจอกับเพื่อนให้ไปส่งบ้าน
อือหือ
บ้านเขาอยู่ไกล เขาบอกว่ารถเขาไม่ได้เอามาแล้วเขาไม่คิดว่ามันจะมีโอทีดึกก็ไปส่งขากลับก็เลยหลับบนรถ
อืม
มอไซค์
อืม
คือหลับเองไม่มีใครมาชนไม่ได้ไปชนใครทั้งนั้นนะ
ฮะ
คือหลับไปแล้วก็ กลิ้งทั้งรถทั้งคนก็กลิ้งไปตามถนน
โอ้โห
แล้วก็ หลังหัก หลังหัก ตื่นมาหมอบอกว่า คุณจะเดินไม่ได้ตลอดชีวิต
ใจหายไหมตอนนั้น
จริงๆ ใจหายครับแต่มันก็ยังเบลอๆอยู่
อืม
ว่าเรายังมีพิษยาพิษอะไรอยู่
ครับผม
ก็ได้แต่ทำใจฮะนอน แล้วก็มีโอกาสเข้าไปฟื้นฟูที่ ศูนย์ฟื้นฟูสำนักงานที่ระยอง
อือหือ
เป็นศูนย์เกี่ยวกับประกันสังคมนะฮะสมเด็จพระเทพท่านไปเปิด
ครับผม
ศูนย์ไว้ที่นั่นนะฮะ
ฮะ
เข้าไปฟื้นฟูอยู่ปีกว่าๆเกือบ2 ปีฮะ
อืมดู2 ปี
แล้วศูนย์นั้นเขาจะสอนเขาฟื้นฟูไปเรื่อยแล้วก็สอนให้เราเรียนฝึกอาชีพ
อือหือ
แล้วก็มีกีฬาเข้ามาเสริม
อ่าตอนนั้นยังไม่คิดว่าจะเป็นนักกีฬาเลยใช่ไหมเราอยากจะทำอาชีพไปก่อน
ใช่ ใช่
อ่าฮะ
แล้วคราวนี้เขาบอกว่ามีกีฬาแห่งชาติของคนปกติและคนพิการใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมก็เลือกเล่นกีฬาหลายประเภทเหมือนกัน
กว่าจะมาถึงยิงธนูเนี่ยไปเจออะไรมามั่ง
<laughs> ใช่คือเคยลงประเภทลานกีฬาประเภทลานพวก ขว้างจักรทุ่มหนัก
ว่างจากทุ่มหนักทุ่มแรง
พุ่งแหลน อ่า เปตองเงี้ยแล้วก็มีวอลเลย์
เออ วอลเลย์บอลด้วย
วอลเลย์นั่งวอลเลย์บอลนั่งใช่แล้วก็ยกน้ำหนัก
วอลเลย์นั่งฮะ ยกหนักก็ลองดูเหมือนกัน
ใช่ฮะแล้วก็ยิงธนูเข้าไปด้วย
เออ ครับผมลองหลายชนิดกีฬาแล้ว
แต่ ใช่ใช่แต่ว่าเหมาะสุด น่าจะเป็นธนู
อือฮึ
ดูแล้วมันมันก็เท่ดี
อ่า
แล้วมันก็เป็นกีฬาที่ต้องใช้สมาธิด้วย
ฮะ
ชอบชอบ ก็เลยเลือกที่จะเล่นกีฬาตัวนี้มา
เออ
ทุกปีก็ไปเล่นธนูแล้วก็มีกีฬาอื่นแจมๆด้วย
อือหือ
อ่า
เล่นธนูมากี่ปีแล้วครับ
เริ่มน่าจะ6 ปีได้แล้วครับ
6 ปีได้แล้วนะ
แต่ว่าตอนที่เล่นกีฬาแห่งชาตินี่ยังเป็นมือสมัครเล่นอยู่และ ไม่มีการฝึกซ้อมมากมาย
อือหือ
ปีหนึ่งเขาแข่งเนี่ยเราจะต้องไปเก็บตัวสักเดือนหนึ่ง
ฮะ
แค่นั้นฮะ ปีหนึ่งจะยิงอยู่แค่นั้นเดือนเดียว
เออ ทัวร์นาเมนต์น้อยมากเลย
ใช่
อืมนั่นน่ะสินะฮะ
แล้วก็มีโอกาสเข้ามาคัดตัวคือรุ่นพี่ๆเขาบอกว่ามีโอกาสเข้ามาคัดตัวไปที่อินโดนีเซีย
อือหือ
เมื่อ2 ปีที่แล้วน่าจะใช่
ฮะ
ก็เลยเข้ามาคัดตัวดู ก็ผ่านครับก็ผ่านเข้ามาก็ ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะขึ้นมาขนาดนี้นะช่วงเวลา
ก็ติดธงรับใช้ชาติมาตั้งแต่นั้นเป็นต้นไป
ใช่ใช่ใช่
นะฮะตั้งแต่2 ปีที่แล้วว่างั้นนะ
ใช่ฮะ
นี่นะฮะถือว่าเป็น นักกีฬาอีกคนหนึ่งครับที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตานะครับแม้ว่าตัวเองจะ เป็นลักษณะแบบนี้ก็ตามทีแต่ว่าใจมันยังสู้อยู่ว่างั้นเถอะนะครับก็ไม่เป็นไรครับก็คงจะต้องสู้กันต่อไปนะฮะ ช่วงแรกของคนเป็นข่าวเดี๋ยวเราจะเบรกกันก่อนนะครับเดี๋ยวในช่วงที่2เนี่ยนะฮะเราจะไปเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณอ๋องนะฮะการใช้ชีวิตเป็นยังไงบ้างแล้วก็เป้าหมายในต่อไปนะในการเล่นกีฬายิงธนูนะฮะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวอีกสักครู่พบกันครับ